สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dr.D Healing พลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D คลิปนี้เป็นเรื่องของความเป็นจริงที่ใกล้ตัวของเราทุกคนค่ะ ในสายตาของคนอื่นเนี่ยเขามองเราเขาคิดว่าเราโอเคแล้วกับชีวิต เพราะว่าคนรอบข้างชื่นชม ครอบครัวก็มองว่าเราเก่ง เราเข้มแข็ง แต่ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าความทุกข์ในใจของเราที่กำลังเผชิญอยู่นั้นหนักแค่ไหน บางครั้งก็มีบ้างที่แอบจะต้องไปร้องไห้คนเดียว กลัวว่าคนจะเห็น กลัวว่าจะหลุดจากภาพที่เขาวางเราเอาไว้เราแคร์คนอื่นมาก แต่ข้างในกลับเจ็บจนพูดอะไรไม่ออก ไหนจะเป็นเรื่องของอดีตที่ฝังอยู่ไม่สามารถที่จะสลัดหลุดออกไปจากหัวของเราได้สักที เหมือนกับว่าเรากำลังแบกอะไรบางอย่างไว้โดยที่ไม่รู้ตัว ในอีกด้านหนึ่งเราก็ต้องยิ้มสู้ ต้องดูดีเป็นคนที่ใครๆนี่ฝากความหวังเอาไว้ มีบ้างบางครั้งที่ท้อ หลุดบ้าง บางครั้งก็แทบจะไม่ไหว แต่ก็พูดไม่ได้เพราะว่าเราก็จะต้องเก็บทุกอย่างไว้ให้เงียบที่สุด คลิปนี้ล่ะค่ะ ที่จะพาคุณไปเข้าใจตัวตนภายในของคุณในระดับที่ลึกลงไป เพราะถ้าคุณกำจัดเงามืดในใจ หรือว่าคลี่คลายปมภายในที่ฝังมานานได้สักที คุณก็จะสามารถทะลุเปลือกบางอย่างของตัวเอง เหมือนกับว่าจิตนั้นได้ยอมเปิดหน้าออกมาให้เราพบกับคำตอบที่หามาทั้งชีวิต หลายคนเวลาได้ยินคำว่าปมในใจหรือเงามืดในจิตใจ อาจจะนึกว่าเป็นเรื่องเดียวกัน ซึ่งจริงๆแล้วก็ใกล้เคียงนะคะ แต่ว่าทั้งสองอย่างเนี่ยก็คือสิ่งที่เอ่อซ่อนลึกอยู่ข้างในจิตใจของเรา และอาจจะเป็นด้านที่ทำให้เรามีความกังวลอยู่บ้าง ปมในใจเนี่ยคือบาดแผลทางอารมณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้ว และก็ยังไม่สามารถที่จะยอมรับได้อย่างแท้จริง เราก็เลยเผลอยึดกับอารมณ์นั้น ความเสียใจ ความเจ็บปวด ความรู้สึกว่าไม่ยุติธรรม ไม่ได้รับความรัก หรือการยอมรับ ซึ่งเรื่องแบบนี้นะคะ อาจจะเกิดขึ้นตอนที่เราเป็นเด็กเลย หรือว่าอาจจะเป็นช่วงชีวิตวัยไหนก็ได้ บางเรื่องแค่ใครพูดถึงปุ๊บเนี่ย น้ำตาก็จะไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เราอาจจะเคยรู้สึกว่าเราไม่ดีพอ ทำไมไม่เหมือนคนอื่น เราไม่เคยได้ในสิ่งที่คนอื่นได้ หรือเรามักจะถูกมองข้ามมาโดยตลอด สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ฝังลึก จนบางทีอ่ะเราก็เก็บเอาไปฝันแบบซ้ำๆโดยที่ไม่รู้ตัว บางคืนนะคะ เราก็อาจจะฝันถึงเรื่องเก่าๆ ทั้งที่ไม่เคยนึกถึงแต่เสร็จแล้วเนี่ยเวลาฝันเนี่ยความรู้สึกก็จะกลับมาทำให้เราเจ็บปวดเหมือนกับว่าเรื่องอะไรบางอย่างที่เป็นปมของเรานี่นะคะ เขากระเทาะออกมาผ่านความฝันให้เราเห็นว่ายังอยู่ตรงนี้นะ ยังไม่ได้หายไปไหน พอใครพูดอะไรนิดเดียวอะแตะปมเราขึ้นมาเนี่ยโอ้โหใจเนี่ยเหมือนโดนแทงเข้ากลางอกเลยรู้สึกสะเทือนทั้งใจดราม่าขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัวและถ้าหากว่าฝังอยู่ในระดับที่ลึกมากๆปมภายในก็จะเริ่มพูดกับเราเองผ่านเสียงในหัวผ่านความคิดลบๆที่สะกดเราทั้งวันทั้งคืนเพราะเขาได้ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราแล้วแล้วเราก็คิดแบบนั้นอะซ้ำๆๆๆจนสมองอะจำเลยอ๋ออันนี้แหละเรื่องจริงทั้งๆที่จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่เลยก็ได้ส่วนเงามืดในจิตใจก็คืออีกด้านหนึ่งที่เป็นตัวตนของเราด้านที่ถูกซ่อนไว้แบบลึกมากๆจนบางครั้งเนี่ยลืมไปละว่าเรามีเงามืดแฝงตัวอยู่ไม่ใช่เพราะว่าจะตั้งใจโกหกใครแต่เพราะว่าตัวตนเราอ่ะยังไม่ยอมรับไม่ใช่เป็นเรื่องรุนแรงหรือว่าเป็นเรื่องความผิดอะไรใหญ่โตนะคะแต่เป็นแค่เอ่ออาจจะเป็นนิสัยบางอย่างความคิดบางมุมที่ตัวเราอ่ะรู้สึกว่าไม่พร้อมที่จะเปิดเผยเพราะเราไม่ยอมรับก็เลยเก็บเอาไว้กลัวคนอื่นนั้นจะไม่เข้าใจกลัวจะถูกตัดสินจากมุมนั้นพอไม่พร้อมที่จะรับรู้ก็เลยเก็บไว้ก่อนกลบๆเอาไว้ก่อนไม่ให้ตัวตนของเราเนี่ยเข้าไปใกล้แต่ว่าด้านที่เราเคยกลัวก็อาจจะเป็นมุมที่มีแสงสว่างรออยู่ก็ได้แค่เรายังไม่กล้ากลับไปเปิดดูก็เหมือนกับห้องนะคะที่อยู่ในบ้านมันจะมีห้องนึงที่มืดจนเราไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆจริงๆแล้วแก้ง่ายมากเลยก็แค่เปลี่ยนหลอดไฟกวาดฝุ่นจัดห้องใหม่ก็อาจจะกลายเป็นมุมที่อบอุ่นที่สุดของบ้านก็ได้แต่เพราะว่าเราเองนะคะที่กลัวก็เดินผ่านไปผ่านมาปล่อยให้มุมนั้นน่ะมืดมิดอยู่อย่างนั้นดังนั้นนะคะในมุมเนี้ยเงามืดจึงไม่ใช่แบบเดียวกับปมภายในไม่ใช่ความเจ็บปวดที่ทำให้เราน้ำตาไหลทันทีและก็ไม่ใช่บาดแผลลึกด้วยเป็นเพียงความรู้สึกอายลึกๆที่ปนกับความกลัวก็กดเอาไว้จนแน่นจนคนอื่นมองไม่เห็นเห็นแค่ภาพภายนอกด้านที่เราตั้งใจเปิดเผยเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของเงามืดกันนะคะเช่นภายนอกเนี่ยอาจจะพูดเหมือนเข้าใจแล้วก็ให้อภัยแต่จริงๆข้างในอ่ะจดบัญชีไว้ทุกเม็ดเลยแค้นฝังหุ่นอย่าหวังเลยนะว่าเราจะลืมได้ง่ายๆหรือภายนอกอาจจะเป็นคนดูนิ่งๆเหมือนคนที่ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใครแต่ข้างในอ่ะโอ้โหอยากยกมือชูสองแขนเลยอยากตะโกนออกไปดังๆช่วยฉันทีแต่พูดไม่ได้เพราะคนจะมองว่าเราอ่อนแอและแม้ว่าเงามืดนั้นจะมีความแตกต่างกับปมภายในหรือปมจิตใจนะคะแต่ว่าในบางคนเนี่ยแผลที่เจ็บปวดแผลเก่าที่ไม่เคยได้รับการดูแลก็จะเป็นสิ่งที่สร้างเงามืดขึ้นมาได้เหมือนกันจากหนึ่งปมในใจทำให้เลือกซ่อนตัวเองทั้งด้านก็ได้เคยเจ็บเคยถูกปฏิเสธก็เลยไม่กล้าที่จะยอมรับสิ่งที่อยู่ข้างในทำให้เกิดกลายเป็นเงาที่ซ่อนอยู่ในความเงียบทุกๆวันเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของปมในใจ ที่สามารถสร้างเงามืดในจิตใจเราได้ด้วย เช่น เคสของเด็กคนหนึ่งเนี่ยเจอคำพูดเปรียบเทียบที่รุนแรง ที่พูดใส่หูว่าแค่เนี้ยยังทำไม่ได้ สู้คนอื่นไม่ได้เลย เป็นคนไม่ได้เรื่องจริงๆ จากประโยคเดียวนี้ เด็กคนนั้นแบกทั้งชีวิต จากเหตุการณ์สั้นๆ กลายเป็นรากของความเชื่อว่า ฉันมันไม่ได้เรื่องอยู่แล้วนี่นา เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ความรู้สึกแบบเนี้ยก็ก่อตัวขึ้นเป็นความกลัว กลัวว่าเราจะทำผิด กลัวคนจะดูถูก กลัวว่าทำอะไรผิดพลาดมา ก็เลยไม่กล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆ รับไม่ได้ ถ้าเกิดเห็นคนบางคนเนี่ยทำดีกว่าจากปมขยายตัวออกเป็นเงามืดในจิตใจ ภายนอกเนี่ยอาจจะยิ้มแย้มยินดีกับความสำเร็จของคนอื่น แต่ข้างในน่ะร้อนรุ่ม ทำไมไม่ใช่เรา แต่ผลกระทบไม่หยุดแค่ความรู้สึก ยังลุกลามไปถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในด้วย เพราะความกลัวผิดกลัวพลาดเนี่ยแหละ เลยไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ กลัวคำพูด กลัวคนที่จะเปรียบเทียบ ก็เลยเล่นบทบาท play safe ไปซะเลยไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้รู้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวเรานั้นมีศักยภาพและเก่งกว่าที่คิดไว้ก็ได้ หลังจากที่เราอธิบายถึงความแตกต่างระหว่างเงามืดในจิตใจและปมในใจแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราสามารถที่จะคลายปมและปลดปล่อยเงามืดได้ ประโยชน์นั้นจะมีอะไรบ้าง ข้อแรกคือเราจะไม่เหนื่อยอีกต่อไป ไม่เจ็บปวด ไม่ทรมานทางจิตใจ เมื่อปล่อยสิ่งที่ค้างในใจออกมา จิตไม่ต้องเปลืองพลังกับการเก็บซ่อนหรือว่าหลอกตัวเอง ในทุกๆวันจะไม่รู้สึกว่าเหมือนกับเราต้องแสดง ไม่ต้องคอยรับมือกับความรู้สึกที่สะกิด เราจะหายใจได้เต็มปอดขึ้น ไม่ต้องกลัวว่าอะไรนั้นจะมาย้อนกลับแทงใจเราอีกข้อที่สอง จะมีความสุขเหมือนกับยกภูเขาออกจากอก เพราะว่าเราจะไม่ต้องแบกอีกต่อไป การเก็บเรื่องเจ็บโดยที่ไม่ยอมปล่อย จะทำให้ใจเรานั้นหนักโดยไม่รู้ตัว แต่ว่าเมื่อเผชิญหน้าและยอมรับตรงๆได้ เราจะรู้ว่าไม่ได้อึดอัดเพราะอ่อนแอ แต่เพราะแบกอะไรที่เกินกว่าใจเราจะรับได้ พอเราปลดปล่อยออก เราจะสัมผัสถึงความสุขจากใจที่อิสระข้อที่สาม มีความมั่นใจและเห็นคุณค่าในตัวเอง เมื่อเราไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดัน ไม่ยึดเอาอดีตหรือความผิดพลาดมาเป็นมาตรวัดหลายๆอย่างเนี่ยเริ่มคลี่คลาย จนภายในเนี่ยมีที่ว่างให้เราพัก จิตจะเริ่มสงบ และจะมองเห็นตัวเองชัดขึ้น เราจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นมีคุณค่า และมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น ข้อที่สี่ สามารถต่อยอดสร้างศักยภาพได้ หลายคนเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ว่าตัวเองจะไม่มีความสามารถนะคะ แต่แค่ในใจอ่ะไม่เคยเปิดพื้นที่ให้ได้รับโอกาส พอเปิดใจเมื่อไหร่ ด้านที่เคยถูกกดไว้ก็หลั่งไหลออกมา ทำให้มีความกล้าในการที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ ศักยภาพภายในที่เคยถูกบดบัง จะเริ่มฉายแสงเด่นชัด เราจะเริ่มเห็นความจริงว่า ด้านที่เราเคยกดทับไว้ แท้จริงแล้วมีคุณสมบัติที่ยังไม่เคยถูกเปิดเผยซ่อนอยู่ ข้อที่ห้า เป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตทางจิตใจและจิตวิญญาณ เพราะจิตจะไม่ถูกปกคลุมด้วยมายาทางจิต เมื่อภายในของจิตนั้นถูกเปิดออก ขยายพื้นที่ในการรับรู้ได้กว้างขึ้น จิตที่โล่ง โปร่ง เบาสบาย สามารถทำให้เราเห็นความจริงของสรรพสิ่งได้ ทำให้รู้จักโลก รู้จักชีวิต และยอมรับความเป็นจริงได้ ดังนั้นนี่คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาทางจิตวิญญาณภายใน ข้อที่หก สามารถส่งต่อคลื่นพลังงานดีๆ ที่มีอยู่ในตัวเองให้กับผู้อื่นได้ เพราะเคยเจ็บปวดมาก่อน เพราะเคยซ่อนเงามืดมาก่อน จึงเข้าใจผู้อื่น ดังนั้นจึงไม่ตัดสินใคร และพร้อมที่จะส่งต่อความรู้สึกดีๆ พลังงานดีๆ และบทเรียนที่เราได้รับ เหมือนกับว่าใช้ตัวเองนั้นเป็นกระบอกเสียง เพื่อส่งต่อความมั่นใจ และเปิดศักยภาพในตัวตนของคนอื่น และเชื่อไหมคะว่าถ้าเราสามารถทลายปมหรือเงามืดในจิตใจลงได้ สิ่งที่เคยขวางทางศักยภาพก็จะไม่มีอิทธิพลเหนือเราได้อีกต่อไป และคลิปนี้จะขอยกตัวอย่างบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลก คนที่ซึ่งเคยมีประสบการณ์ สำหรับใครบางคนเนี่ยอาจจะมองเป็นปมในใจได้เลย แต่บุคคลคนนี้เขาเลือกที่จะไม่ยอมรับปมนั้น แต่ว่าเขากลับใช้แผลลึกนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของศักยภาพใหม่ จนกลายเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อคนในสังคม นี่คือเรื่องราวของอีลอน มัสก์ เด็กที่เคยถูกบูลลี่ แต่ไม่ยอมให้ปมนั้นขวางทางศักยภาพของเขา เขาเติบโตท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความบอบช้ำทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนโดยในที่โรงเรียนนะคะ เขาเคยโดนบูลลี่โดยทำร้ายร่างกายจากเพื่อนเป็นประจำ และบางครั้งถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล ด้วยความที่เขานั้นเป็นเด็กฉลาดเกินวัย จึงได้เข้าเรียนเร็วกว่าปกติหนึ่งปี เพราะมัสก์มักจะประสบปัญหาในการเข้าสังคม โดยเฉพาะเรื่องของการอ่านอารมณ์และการสื่อสารกับผู้อื่นทำให้ตกเป็นเป้าทั้งคำพูดและการกระทำอยู่บ่อยครั้ง เขาและแม่ก็ต้องทนอยู่กับพฤติกรรมของพ่อที่ชอบพูดจาทำร้ายจิตใจเป็นประจำ หลังจากที่พ่อแม่เลิกกันนะคะ เขาก็อายุได้แปดขวบ แม่ก็ทำงานหนักเพื่อที่จะมาเลี้ยงดูครอบครัว ทำให้เขาและพี่น้องก็ต้องดูแลตัวเอง พอเขาอายุได้สิบขวบ ก็ตัดสินใจว่าจะไปอยู่กับพ่อ แม้รู้ว่าเขาจะต้องได้รับแรงกดดันจากพ่อขนาดไหนก็ตามเขาเอาตัวรอดจากวิกฤตด้านต่างๆ ด้วยการทุ่มเทไปกับการหลงไหลในการอ่านนิยายและหนังสือการ์ตูนวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะเรื่องของซูเปอร์ฮีโร่ที่มากู้โลก และจุดนี้เองนะคะ ก็อาจจะเป็นที่มาที่ทำให้กลายเป็นแรงบันดาลใจในการจุดประกายความฝันที่จะเดินทางท่องอวกาศก็ได้ เขาทุ่มเทในสิ่งที่เขาหลงไหล จนเมื่ออายุ สิบสาม ปี สามารถเขียนเกมของตัวเองและสามารถขายให้กับนิตยสารคอมพิวเตอร์ได้ จากเรื่องราวในวัยเด็กถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควร ถ้าเรามองในชีวิตของเด็กทั่วไป แต่ว่าอีลอน มัสก์ไม่ยอมให้ปมเหล่านี้มาเป็นอุปสรรคในชีวิต เพราะรู้ดีว่าวิธีที่จะเอาชนะคนที่เคยทำร้ายและดูถูกเขาคือจะต้องเอาชนะด้วยความสามารถและศักยภาพที่เหนือกว่า และในวันนี้เขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในระดับโลกไปแล้ว เป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งของโลกก็ว่าได้ เป็นนักสร้างนวัตกรรม ทั้งเรื่องของการเดินทางไปอวกาศ การใช้หุ่นยนต์ในชีวิตประจำวัน รวมถึงการเปลี่ยนวิธีคิดของคนในสังคม และถ้าวันนั้นเขายอมแพ้ให้กับคำดูถูก หรือมัวแต่วนอยู่กับความเจ็บปวด วันนี้เราก็อาจจะไม่รู้จักคนที่ชื่ออีลอน มัสก์บนโลกนี้เลยก็ได้ เมื่อทราบแล้วว่าทั้งปมในใจและก็เงามืดในจิตใจคืออะไร สิ่งที่จะต้องคิดต่อไปก็คือว่าเลือกที่จะเก็บเอาไว้ หรือว่าเลือกที่จะปลดปล่อย เพื่อเปิดทางให้ศักยภาพ ด้านที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ได้เปิดออกมา และให้คุณได้รู้จักกับตัวตนที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นของคุณ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเลือกที่จะปลดปล่อย เราก็มีวิธีที่น่าสนใจนำมาฝากกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ที่ชื่อว่า Shadow Work ซึ่งมีรากฐานมาจากแนวคิดของคาร์ล ยุง นักจิตวิเคราะห์ชาวสวิสที่เชื่อว่าเงามืดไม่ใช่ศัตรู ถ้าเรากล้าหลอมรวมเข้าด้วยกับตัวตนของเรา ก็จะกลายเป็นคนที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่า Shadow Work เป็นกระบวนการที่ถูกคิดขึ้นมาเพื่อช่วยเรื่องเงามืดในจิตใจ แต่ในความเป็นจริง Shadow Work ก็สามารถช่วยปลดปล่อยปมในใจได้เช่นกัน เพราะในระหว่างที่เรายอมกลับไปสำรวจด้านที่เราไม่อยากยอมรับ เราก็จะย้อนภาพกลับไปเห็นเหตุที่เคยฝังแน่นอยู่ ได้เห็นภาพในอดีตบางภาพ ได้ยินเสียงบางเสียงที่เคยกดไว้ในใจ ซึ่งนั่นก็คือจุดที่ปมในใจเคยเกิดขึ้น ดังนั้นการทำ Shadow Work จึงไม่ใช่แค่การมองด้านมืดของเราเพียงอย่างเดียว แต่คือการกลับไปเจอรอยแผลที่สร้างเงาขึ้นมาในใจด้วย และถ้าเรากล้าที่จะมองให้ชัดๆ เราจะไม่เพียงแค่เยียวยาเงามืดเท่านั้น แต่เราจะได้คลี่คลายปมที่เคยฝังลึกโดยไม่รู้ตัวอีกด้วยค่ะ และกุญแจสำคัญของ Shadow Work ก็คือการยอมรับความเป็นเราในทุกมิติ ถึงแม้ว่าจะเคยผลักไสมุมมืดนี้มาก่อนก็ตาม แต่ว่าเมื่อเราเลือกเส้นทางที่จะปลดปล่อย เพื่อตามหาตัวตนและศักยภาพที่ดีกว่า ดังนั้นหากเราหันหลังกลับแล้วมองเข้าไปตรงๆ โดยที่ไม่ต้องตัดสินว่าสิ่งนั้นผิด แต่ให้มองด้วยจิตใจที่มีเมตตาและเข้าใจ เราจะเริ่มยอมรับมุมนั้นที่เราเคยเป็น มุมด้านลึกที่เราเคยเจ็บปวด และเมื่อเรายอมรับได้แล้ว ก็จะเผชิญหน้าโดยที่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป พอเราหมดความกลัวก็จะมีความกล้าและความมั่นใจ เพราะว่าเงาส่วนใหญ่เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากความกลัวที่เราไม่เคยกล้ามาก่อน จากจุดจุดนั้นเราจะค่อยๆเดินเข้าสู่กระบวนการของการปลดปล่อยอย่างจริงจังเช่น คุณอาจจะฟังเสียงที่เคยหลบอยู่ข้างใน เปิดโอกาสให้จิตได้ออกมาพูดบ้าง ให้อยู่กับความสงบ อาจจะเริ่มจากการที่หายใจเข้าออกลึกๆ สัก สามถึงห้า นาที พยายามเข้าถึงและฟังเสียงเล็กๆข้างในที่อาจจะส่งเสียงอะไรบางอย่างมาให้คุณก็ได้ ขณะเดียวกันคุณก็อาจจะใช้เทคนิคนะคะ เอามือข้างหนึ่งวางไว้ที่กลางอกหรือบริเวณหัวใจอย่างอ่อนโยน ให้เวลากับตัวเองสักพัก อยู่ในความเงียบสงบ แล้วฟังเสียงนั้นดูว่าสิ่งที่ใจของคุณกำลังพูดคืออะไร เมื่อได้ยินแล้ว อย่าตอบโต้ อย่าตัดสิน ขอให้เข้าใจ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะทำ Shadow Work ได้ก็คือว่าการเขียนบันทึกค่ะ ในช่วงที่อยู่กับความสงบและอยู่คนเดียว เราสามารถที่จะพลั่งพลูสิ่งที่อยู่ในใจของเรา เขียนออกมาจากความรู้สึก ไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องเข้าใจว่าจะต้องมีความต่อเนื่องกันหรือเชื่อมโยงอะไรกัน ปล่อยเลยนะคะ อยากจะเขียนอะไรก็เขียนเป็นคำก็ได้ เป็นประโยคก็ได้ จะวาดรูปจิตอยากจะวาดรูปออกมาเป็นสื่อสัญลักษณ์ได้หมด ทั้งหมดนี้นะคะ ถือเป็นการเปิดประตูปลดล็อกค่ะ เพราะถ้าเรากล้าที่จะให้พื้นที่กับเขานะคะ เขาก็จะกล้าที่จะพูดกับเรามากขึ้น หรือว่าคุณก็อาจจะถามตัวเองตรงๆเลยนะคะ อาจจะถามก่อนนอนก็ได้ หรือตอนตื่นเช้าก็ได้ว่า สิ่งที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้คืออะไร ใช่ฉันหรือเปล่า หรือว่าตอนที่คุณมีอารมณ์บางอย่างเวลาคนพูดอะไรและเรารู้สึกกระทบใจมากๆ รู้สึกเจ็บก็ถามเข้าไปข้างในว่าสิ่งที่ฉันเจ็บปวดอยู่ตอนนี้คืออะไร สาเหตุใด แล้วตอนนี้ความเจ็บปวดของฉันมันรุนแรงมากขึ้นหรือเปล่า การปลดปล่อยปมภายใน หรือว่าเงามืดในจิตใจ ไม่ใช่ว่าทำวันนี้แล้วปุ๊บเราจะหายขาดในทันที ต้องใช้เวลาอย่าลืมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนั้นเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่ บางคนเป็นตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันนับสิบสิบปี การคุยกับตัวเองครั้งเดียว ก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องหายขาดในทันที ของแบบนี้ต้องใช้การต่อเนื่องและความเข้าใจ ต้องมีความสบายใจด้วย ไม่กดดันไม่เร่งรัด แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าบางครั้งการทำ Shadow Work แบบนี้นะคะ ก็มีเหมือนกันที่บางคนนั้นไม่ประสบความสำเร็จเหตุผลนะคะ ก็คือ หนึ่ง กลัวเจอความจริงของตัวเองบางคนนะคะทำไปตามกระบวนการแล้วก็เกิดความระแวงในใจ กลัวเหลือเกินว่าเราจะเจอด้านที่ซ่อนเอาไว้ แล้วเราจะรับความจริงไม่ได้ ก็เลยหยุดกลางคัน ทั้งๆที่จริงๆแล้วจุดนี้นะคะ คือจุดที่สำคัญ เหมือนกับเราได้เปิดประตูออก อุปสรรคข้อที่สองก็คือว่าเราพยายามที่จะดีขึ้นเร็วเกินไป เพราะว่าจริงๆแล้วจิตที่อยู่ลึกเนี่ยบางส่วนเขาก็ไม่พร้อมนะคะ เราไปบีบไปเค้นเขาเนี่ยสุดท้ายนะคะ ก็ต้องวนกลับไปที่เดิมคือความเจ็บปวด อย่าลืมว่าการเยียวยาไม่ใช่การแข่งขัน ที่จะต้องเดินในจังหวะ เอ่อ ให้เร่งให้เร็ว ควรที่จะตามจังหวะของจิตนะคะ ให้เขาเกิดความไว้วางใจกับเรา ข้อที่สาม ยังใช้มุมมองเดิมๆในการมองเงา ถ้าเรามองด้วยการตัดสินแบบเดิมๆ มองโดยใส่ความรู้สึกไปว่าแบบเนี้ยฉันไม่ชอบ ฉันไม่ดี ฉันไม่ต้องการให้ใครเห็น ต่อให้คุณย้อนกลับไปทำกี่ครั้ง ก็จะเจอแผลหรือว่าเจอเงาที่ยังอยู่ที่เดิม แล้วศักยภาพที่เคยซ่อนอยู่ก็ยังหมกอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะว่าเมื่อเราไม่ถอนเงามืดออก เราก็จะไม่มีวันได้เห็นแสงที่ส่องประกายจากตัวของเราเองค่ะ ดังนั้นอย่าลืมว่าเราไม่ควรตัดสินตัวเองซ้ำอีกนะคะ ขอให้เข้าใจว่าแผลนี้มาได้อย่างไร ข้อที่สี่ อยากเป็นผู้ชนะ คือจริงๆแล้วหลักการของ Shadow Work เนี่ยเราต้องใจเย็นและเราต้องรับฟัง โอเค เราอาจจะต้องทำด้วยตัวเอง อย่าลืมว่าเราจะต้องเปิดใจด้วยในการที่จะปล่อยให้ความรู้สึกหรือจิตเนี่ยได้พูดออกมา เงามืดไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่คือด้านในที่อยากมีตัวตนเท่าๆกับด้านที่โชว์ให้โลกเห็น ดังนั้นการที่จะเอาชนะแบบแยบยลที่สุดก็คือจะต้องรับฟังอย่างใจเย็นค่ะ บางครั้งปมในใจก็ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เรากระทำเอง แต่มาจากสิ่งที่ผู้อื่นทำกับเราก็ได้ ซึ่งต่อมาสิ่งเหล่านั้นก็อาจจะพัฒนากลายเป็นเงามืดที่ซ่อนอยู่ลึกในจิตใจของเรา มันไม่แฟร์เลยนะคะ ที่เราจะต้องมาเก็บทุกอย่างเอาไว้ ทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นผู้เริ่ม และเราก็ไม่ควรต้องเจ็บปวดอยู่อย่างนั้นไปตลอด สิ่งเดียวที่ทำได้คือต้องหยุดและไม่แบกอีกต่อไป เพราะถ้าเรายอมแบกอยู่ ก็เหมือนกับว่าเรากำลังยอมติดอยู่ในที่จองจำที่คนอื่นสร้างไว้ให้เราค่ะ และเมื่อไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวต่อไปอีกแล้ว เราก็ไม่ต้องซ่อนอะไรอีกแล้ว เงาจะหมดอานุภาพ จะหมดฤทธิ์ไปในทันที ไม่มีพลังในการที่จะมาควบคุมเราได้อีกต่อไป และเราก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขในทุกๆวันค่ะ ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก Dr.D Healing พลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D ค่ะ